ผมเข้าใจแล้วล่ะ ต่อไปนี้ผมจะไม่คาดคั้นคุณเรื่องกลับบ้านหรือไม่กลับบ้านอีกแล้ว จะไม่ทำให้คุณลำบากใจอีก และจะคอยดูแล ไม่ให้ใครมาทำให้คุณร้องไห้อีกต่อไป ผมจะพยายามทำทุกอย่าง ให้คุณออกมาจากโลกใบแย่ๆของคุณ ใครทำให้คุณเสียใจ ก็บอกผมนะ ผมจะจัดการมันเอง ผมจะทำให้มันเสียใจ ที่ทำคุณร้องไห้ ผมจะเป็นโลกใบที่สอง ที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณ
เฮ้ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ว่าไงจูน
พี่นนท์คะ พอดีลูกค้าเปลี่ยน location ประชุมงานเป็นที่ใหม่ค่ะ เดี๋ยวจูนแชร์โลไปให้นะคะ
ได้ อะไรวะ ใครวะ เฮ้ย หยุด เดี๋ยว
มีอะไร
คุณทำใช่ไหม
ทำอะไร
ก็พวกซากอะไรนั่นแหละที่คุณปาใส่รถผม
ผมไม่ได้ทำ ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆ
สวัสดีค่ะ
ปานมีคนส่งดอกไม้มาให้อ่ะ
ของของคุณน่ะ คุณก็ดูแลให้ดีสิ ถ้าดูแลไม่ดี ก็ให้คนอื่นเขาไป
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สองที่